สวัสดีค่ะ สวัสดีคนโสดชาวราศีสิงห์แล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้ก็มาอ่านดวงความรัก ของคนที่เป็นเรียกว่าอะไร คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนโสดนะคะ จะเริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์พลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยา คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้เป็นดวงของคุณเรื่องราวของคุณก็แอดไลน์มานะคะพลอยทิ้ง ID ไลน์ไว้ราคาค่าครู 30 นาที 299 บาท 45 นาที 500 บาท ก็แอดมาสอบถามได้เรื่องราวพวกนี้อยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ คอมเมนต์ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะคะ มาดูกันค่ะเรื่องราวชีวิตของคนโสดชาวราศีสิงห์นะเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะ เรื่องราวคนโสดนะดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงนะคะ สามดาบนะคนโสดทำไมมีสามดาบนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจอกับความปัญหาของความสัมพันธ์ที่มันไปไปกลับกลับนะ แล้วก็ไม่มีความคืบหน้านะ หรือบางทีเขาอาจจะคบซ้อนสองคนก็ได้ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้านะ รักสามเศร้าคุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานะคะคุณอยากได้ความชัดเจนแต่เขาก็ให้คุณไม่ได้ เพราะคนคนนั้นอาจจะค่อนข้างเจ้าชู้แล้วก็คบหลายคนนะ ความสัมพันธ์ที่บอกนะคะ มัน น่าจะอึดอัดพอสมควรนะ พยายามมันจะมีคนหนึ่งพยายามที่จะทำดีกับอีกคนหนึ่งที่ ทำตัวเหมือน คนที่ลอยไปลอยมานะคะ จับจดไม่ได้นะคะ ไม่อยู่กับพื้นที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ ความสัมพันธ์มันเลยไม่ชัดเจนนะคะ คุณเรียกร้องความยุติธรรมแต่ในที่สุดแล้ว คุณก็เลือกที่จะถอยออกมากลายเป็นคนโสดนะคะ กลายเป็นคนโสดในที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้มาขอดูก่อนนะ ขอดูหน่อยว่า ชีวิตในเดือนนะ ในเดือนมิถุนายน 2564 นี้คนโสดจะเป็นยังไงบ้าง ขอดูชีวิตในช่วงเดือนมิถุนา 2564 ค่ะว่าคนโสดเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ้าว คนโสดในช่วง เดือน มิถุนา 2564 ชีวิตโดยรวมของคนโสดจะเป็นยังไงคะ ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงนะคะ ควีนถือไม้นะคะคุณตั้งใจจะทำงานและบางสิ่งบางอย่างยังปล่อยไม่ได้นะคะบางทีอยากจะหลุดออกจากงานบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ยังคงต้องทำต่อไปนะคะเหนื่อยหน่อยแต่อดทนนะเพราะว่าไพ่ของควีนถือดาบมีเกณฑ์ได้เลื่อนขยับเลื่อนบางสิ่งบางอย่างมาดูการเงินขึ้นมาแล้วเนาะชีวิตครอบครัวนะครอบครัวมีความสุขดีค่ะก็เป็นไปตามสภาวะนะช่วงนี้การเงินอาจจะตึงๆหน่อยก็ให้ระวังเรื่องของการเงินนะอาจจะมีการเงินที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่พอนะคะไม่พออาจ จะขาดไปบ้างนะคะดึงไม่เนี่ยแล้วก็ภาวะของคุณเองนะจะทำอะไรก็ค่อนข้างจะอึดอัดสักหน่อยนะแต่ว่าเรื่องของครอบครัวก็ถือว่ามาในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็ตัวคุณเองนะต้อง น่าจะมีงานที่หนักพอสมควรนะเงินของคุณมาจากงานแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะอาจจะมีรายจ่ายเยอะก็เลยก็ต้องระวังเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะคะทีนี้มาดูค่ะในช่วง เดือนมิถุนามีเกณฑ์มีใครเข้ามาขอโอกาสเข้ามาให้ความสัมพันธ์กับชาว ราศีสิงห์ไหมนะพลอยมองว่ามันอาจจะมีนะแต่คุณเปิดใจหรือเปล่าเพราะว่ายังมีไพ่ของอัศวินถือถ้วยเข้ามานะอาจจะมีแต่คุณสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะว่าเดือนมิถุนายนนี้นะจะมีคน เข้ามา ในชีวิตของชาวราศีสิงห์ไหมคะ พลอยว่าคุณไม่สนใจมากกว่านะยังไม่สนใจยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรสนใจไปในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคุณค่ะ นะคะ ถือว่าในช่วงเดือน นี้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาค่ะอาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณอาจจะไม่สนใจเพราะถ้วยนะถ้วยคือความรักความสัมพันธ์เนาะแต่คุณให้ คุณโฟกัสไปที่การเงินมากกว่านะอาจจะอยากมีโชคลาภหรือมีการเงินที่ฟลุกๆเข้ามานะคะการเงินเข้ามาแล้วก็จ่ายไปนะถ้ามองว่าเป็นความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณรู้สึกว่าพลอยมองว่าคุณเคยเจอสัญลักษณ์ infinity มาแล้วเนาะนะคะคุณก็เลย ยังไม่อยากจะมีอีกอะเพราะว่าแค่แบบเข้ามาแล้วมันไม่ชัดเจนเข้ามาแล้วมันรู้สึกไม่ดีก็ยังไม่อยากได้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนาะคนโสดสรุปไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะดูว่าคุณควรรู้ควรทราบอะไรของเดือนมิถุนายนนี้ไหมคะชาวราศีสิงห์ เดือนมิถุนาคุณควรรู้ควรทราบอะไรกับเรื่องราวชีวิตอีกไหมคะ The Magician ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะช่วงนี้คุณจะแก้ไขผ่านมันไปได้โอ้เรื่องของบุญนะช่วงนี้ทำบุญเยอะหน่อยก็จะเห็นผลได้เร็วนะไพ่ของการจำศีลนะอาจจะต้องอยู่เงียบๆนะคุณมีไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะไพ่ของ ความรู้สึกว่า ทำดีได้ดีนะช่วงนี้แล้วก็นั่งสมาธิบ้างก็ดีนะคะจะได้จิตใจสงบนะคะใช้ไพ่นี้นะคะปัญหาจะได้คุณปัญหาของคุณนะมีนะเพราะว่ามีแต่ว่าคุณจะสามารถแก้ไขไปได้นะบางสิ่งบางอย่างที่คุณรออาจจะได้รับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้ค่ะนะคะ โอเคค่ะทีนี้มาดูไพ่ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคนโสดจบไปแล้วเนาะ เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะคะทีนี้คนคุยนะคะพลังงานหน้าไพ่สลับกันได้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนโสดในอดีตที่ผ่านมาเอาไม่ใช่คนโสด <laughs> คนคุยในอดีตที่ผ่านมาคนคุยชาวราศีสิงห์กับชาวราศีสิงห์เนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงเดือน ในอดีตที่ผ่านมา8เหรียญ8ดาบนะ The Emperor นะชาวราศีเมษ3ไม้เท้านะคะแล้วก็7ไม้เท้าความสัมพันธ์มันบ่งบอกถึงคนคนหนึ่งที่พยายามต่อสู้พยายามมีความสัมพันธ์ที่ดีอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะพยายามต่อสู้เสมอต้นเสมอปลายนะคะแต่อีกคนนึงเพิกเฉยกับความรู้สึกของเขาเหลือเกินนะไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกนะปล่อยให้เขาคิดเองเจอเองกับภาวะที่เหนื่อยนะแล้วก็ภาวะที่มีการรอแบบคิดถึงคุณเพิกเฉยนะภาวะของพลังงานของความเพิกเฉยในที่นี้มันส่งผลให้กับคนคนหนึ่งที่เขาพยายามทำอะไรเพื่อคุณตั้งมากตั้งมายเขารู้สึกท้อรู้สึกแบบว่า หมดกำลังใจที่จะทำนะคะมีการบล็อกการปิดกั้นกันด้วยหรือเปล่านะความสัมพันธ์อาจจะมีกำแพงนะถ้าไม่ใช่ปิดกั้นทางโซเชียลก็ปิดกั้นทางความรู้สึกหรือมองอีกด้านหนึ่งพยายามเหลือเกินนะ2ใบนี้เห็นไหมนะพยายามจริงๆนะแล้วก็อยู่กับการรอแบบคิดถึงด้วยส่วนตัวของชาว คู่ คนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือคู่กรณีเนี่ยคู่คนคุยเนี่ยรู้สึกว่าเขาเฉยมากนะเขามีความเป็นตัวเป็นตนสูงอะไรที่เขา อาจจะเป็นจากต่างชาติต่างภาษานะฮะข้าราชการทหารตำรวจยศใหญ่ๆก็ได้เป็นนักการเมืองก็ได้เนาะเขามียศมีตำแหน่งหรือเขามีหน้าที่อะไรที่ค่อนข้างนี้เลยเขาเลยไม่ค่อยอ่อนไหวกับใครง่ายๆนะเขาให้ความรู้สึกได้นะเข้ามาตอนเข้ามาก็เข้ามาดีๆนะคะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเขาก็ดูเพิกเฉยมากๆนะคะดูเพิกเฉยมากๆเลยนะคะ ดูกันนะคะทีนี้มาดูกันค่ะความสัมพันธ์นี้พลอยว่ามันมีคนคนหนึ่งที่อยู่แต่กับการรอเนาะรอแล้วก็รอรอรอนะคะรอแล้วก็รอแล้วก็เหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายด้วยนะคะแต่ว่าอีกคนนึงทำไมดูดื้อจังเลยนะคะดูดื้อจังเลยทีนี้มาดูกันค่ะ มาดูว่า ขอไพ่เอาขอไพ่นี้ดีกว่าขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์นะขอไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์5ใบแล้วก็คู่กรณีของชาวราศีสิงห์5ใบดูซิว่า ใครเป็นยังไงกันบ้างพลังงานสลับกันได้ตลอดนะคะเป็นแค่ดวงโดยรวมเนาะ ขอดูหน่อยค่ะ ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่7ดาบได้ไพ่4ถ้วยได้ไพ่คิงถ้วยได้ไพ่ควีนดาบแล้วก็ได้ไพ่เดทนะคะมีพลังงานของธาตุลมนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ราศีพิจิกไพ่เดทนะคะมาดูคู่กรณีค่ะ10ไม้เท้า4ไม้เท้า The Chariot นะคะ Devil แล้วก็ The Star นะคุณอาจจะไปเจอกับคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมเป็นคนที่ออกสื่อบ่อยๆเป็นคนที่ คนรู้จักเยอะก็ได้นะชาวราศีสิงห์ไพ่ของคุณนะชาวราศีสิงห์คุณได้ไพ่อะไรคุณได้ไพ่7ดาบ7ดาบบอกว่าคุณนะเจอกับคนที่มีความลับหรือเรื่องบางเรื่องคุณนะ มีปัญหาอะไรที่มันตามมาเบื้องหลังปัญหานี้อาจจะเป็นปัญหาที่ เหมือนมองว่าอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะความสัมพันธ์ที่มีคู่อยู่แล้วหรือความสัมพันธ์ที่มันต้องปกปิดความสัมพันธ์ที่ต้องซ่อนเร้นนะความรู้สึกของคุณหรือคุณรู้สึกได้แต่ว่ามีการทำอะไรลับหลังของคุณนะคะไพ่ของ4ถ้วยคุณรู้สึกได้ว่าคุณน่ะ ความคิดของคุณน่ะเหมือนคุณพยายามนะชาวราศีสิงห์คุณพยายามให้กับคนคนหนึ่งนะให้กับคนคนหนึ่งแต่เขาไม่ตอบรับตอบสู้กับคุณเลยนะไม่ตอบอะไรเลยนะนั่งมีตัวเลือกด้วยนะคะดูมีอีโก้มีตัวเลือกนะคะไม่สนใจทั้งที่คุณรู้สึกได้นะรู้สึกได้ว่า เขาเป็นคนที่คุณชอบมากๆนะคะชาวราศีสิงห์คะแต่ว่าพลอยว่าคุณรู้สึกได้ว่า สิ่งที่เขาถือเขาอาจจะไม่ได้ถือคุณไว้คนเดียวเขาอาจจะไม่ได้คบคุณคนเดียวก็ได้มีพลังงานของเขาที่รู้สึกคุณรู้สึกชอบรู้สึกอบอุ่นแต่ว่าคุณก็ยังหวาดระแวงว่าเขามีคนอื่นด้วยหรือเปล่านะชาวราศีสิงห์ไพ่ของตัวเลือกค่อนข้างขึ้นมานะอันนี้ก็มีตัวเลือกนะอันนี้ซ่อนเร้นนะแล้วก็4ถ้วยก็ตัวเลือกอันนี้ก็มี2ถ้วยที่ถือไว้ก็เหมือนมีตัวเลือกเหมือนกันในอดีตที่ผ่านมานะ คุณรู้สึกได้ว่าคุณเจอกับคนที่มีกำแพงคนที่ เอาตัวเองเป็นแนวตั้งไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่นะชาวราศีสิงห์คุณเจอกับปัญหานั้นมานะไพ่เดทบ่งบอกถึงว่าตอนนี้คุณลังเลแล้วแหละว่าคุณน่ะจะไปต่อหรือพอแค่นี้อยากจะจบความสัมพันธ์แล้วหรือเปล่านะชาวราศีสิงห์สิ่งที่คุณรู้สึกนะเพราะว่าการกระทำของเขาเหมือนมี เบื้องลึกเบื้องหลังตลอดเวลานะคะเบื้องลึกเบื้องหลังตลอดเวลานะคะทีนี้มาดูคู่กรณีค่ะคู่กรณีของคุณนะเขาสนใจอะไรเขาสนใจทำแต่งานนะพลอยว่าภาระบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เขา ไปโฟกัสที่งานมากกว่าความมั่นคงในชีวิตมากกว่านะสิ่งที่เขามีอ่ะเขามีคุณอยู่ในนี้ด้วยอาจจะมีตัวเลือกมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่เราสองคนนะหรือมองว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วเขาก็ทำได้เท่าที่เขาทำนะคะฉะนั้นไพ่ The Chariot มาจิตใต้สำนึกของเขาเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนหวานนะ The Chariot ไพ่ของราศีกรกฎได้นะคะมี Devil ด้วยนะ Devil ราศีมังกรแล้วก็มีไพ่ของThe Star เป็นชาวราศีกุมด้วยนะคะฉะนั้นไพ่ของเขาเนี่ยพลอยว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อกับอะไรแล้วก็ไม่ค่อยอ่อนหวานสักเท่าไหร่ไพ่ของ The Chariot นะอาจเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แดนไกลหรือไปเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงาน ด้านการเดินทางก็ได้ไปนู่นไปนี่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามีความแบบ ความหยิ่งในตัวของเขาเองอ่ะมีอีโก้มีพลังงานของความที่แบบไม่ค่อยลดหย่อนให้ใครเพราะว่าไพ่ของนักรบอ่ะเนาะ ก็จะดูแข็งๆนะคะทีนี้ไพ่ของ Devil เกิดขึ้นในอดีตของเขานะความสัมพันธ์ของเขาอาจจะไม่ได้แค่มีกับชาวราศีสิงห์ก็ได้เขาอาจจะมีคนอื่น Devil บอกว่ารักซ้อน Devil บอกว่าความสัมพันธ์ที่ลุ่มหลงหรือมีภาวะที่มันไม่ใช่แค่สองคนเนี่ยค่ะมันถูกควบคุมด้วยความลุ่มหลงหรือความปรารถนาส่วนตัวฉะนั้นไพ่ของเขานะมีพลังงานของบุคคลอื่นด้วยนะ The Star นะเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรแล้วก็ทำให้ชัดเจนนะเขาก็ทำให้ชัดเจนแต่ชัดเจนในความรู้สึกเขานะเขาอยากทำแบบนี้เขาจะทำแบบนี้ The Star เขาเองก็มีพลังงานของการอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากจะไปในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะชาวราศีสิงห์คะนะคะ ไพ่ของเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากที่จะทำได้ด้วยทำด้วยตัวเองไม่ชอบให้ใครมาควบคุมเขานะพลอยว่านะไพ่เนี้ย โอเคค่ะทีนี้มาดูนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างคะขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีสิงห์ที่มีต่อคนคนนั้นนะคะที่มีต่อคนคนนั้นคนคุยของคุณนะคะ ขอดูความคิดเนี่ยที่ชาวราศีสิงห์มีต่อคนคนนั้นหรือชาว ราศีสิงห์มีต่อเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นขอดูหน่อยค่ะ8ดาบนะ8ดาบ ควีนถือเหรียญแล้วก็3ดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์รู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์มากนะคะรู้สึกว่า พลอยมองว่าชาวราศีสิงห์คุณรู้สึกอึดอัดนะคุณรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าอะไรเห็นไหมคะความอึดอัดที่บอกเนี่ยถูกมัดถูกนี้ไว้นะคะเสียบที่หัวใจด้วยปิดหูปิดตาฉะนั้นคุณรู้สึกแต่ว่าคุณไม่ค่อยแสดงออกคุณไม่ค่อยอยากจะแสดงออกเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าพูดไปหมดแล้วแสดงไปหมดแล้วตอนนี้เริ่มที่จะเงียบแล้วนะคะคุณเองอาจจะอยากรู้สึกว่าอยากมันทุกข์เกินไปมันมีความรู้สึกว่าคบกันแล้วคุยกันแล้วมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยซะเปล่าๆนะความอึดอัดของคุณนะไพ่นี้บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณเองก็อยากจะหลุดออกจากอันนี้แต่มันก็ค่อนข้างยากนะคะเขาก็รู้สึกเจ็บปวดนะชาวราศีสิงห์คุณรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวนะกับความสัมพันธ์นี้อึดอัดมากๆนะคะโดน มัดไว้แล้วก็โดนเนี้ยคุณเองปลดปล่อยตัวเองไม่ได้นะคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่อึดอัดมากๆนะคะมาดูค่ะแล้วคู่กรณีของคุณคนคุยของคุณนะคนคุยของคุณเป็นยังไงคะ ขอดูคนคุยของชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์บ้าง สี่ดาบนะเธอคุณเป็นคนที่เฉยมากนะทั้งที่มีภาวะของตัวซ้อนคนซ้อน ความสัมพันธ์ที่ซ้อนเข้ามารู้เลยว่าความสัมพันธ์มันลดน้อยลงแต่คุณก็ยังเพิกเฉยกับสิ่งนี้นะคะคุณรู้สึกว่า คุณสะดวกแบบนี้เพราะว่าคุณเหมือนเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวเยอะหรืออารมณ์แบบ สะดวกแบบนี้ก็ทำแบบนี้ไม่กระตือรือร้นไม่อยากทำอะไรนะทั้งที่ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณมีบุคคลอื่นอยู่แล้วหรือมีมือที่3อยู่ในความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่แค่นี้คุณอาจจะคุยกันแต่คุณก็เหมือนยังเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยกับหลายๆคนฉะนั้นชาวราศีสิงห์ที่รับรู้ได้ชาวราศีสิงห์ก็รู้สึกถดถอยนะคุณรู้เลยว่าความสัมพันธ์นะคนคุยคุณรู้ว่าชาวราศีสิงห์เองเขาเริ่มถอยห่างจากคุณเขาเริ่มรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้นะความสัมพันธ์มันลดน้อยลงทุกวันเหมือนคุณให้อะไรหรือทำอะไรให้เขาลดน้อยลงทุกวันคุณเองก็รู้ตัวนะแต่ว่าคุณบอกว่าคุณสะดวกแบบนี้นะชอบอยู่ว่างๆชอบอยู่เฉยๆไม่ขยับทำอะไรนะเป็นจังหวะของการที่ไม่พร้อมที่จะทำอะไรนะคะไม่พร้อมที่จะทำอะไรนะคะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในเดือนมิถุนายน2564ของพวกคุณนะคะขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์ ในเดือนอะไรอ่ะเดือนมิถุนา2564ค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ Justice มีคนเรียกร้องความยุติธรรม มีคนต้องการความรักนะคะอ๋อไพ่ขึ้นมาดีเชียวนะคะไพ่ขึ้นมาดีเชียวนะ ยังไปด้วยกันต่อนะ ยังพูดยังคุยกันอยู่ แต่ว่าพลอยว่าจะรู้สึกว่ามันจะมีความชัดเจนมากขึ้นหน่อยนึงนะคะ มีการขยับเขยื้อนนะคะ ให้โอกาสซึ่งกันและกันขยับเขยื้อนนะ เพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะ เห็นไหมคะไพ่ Justice ไพ่อัศวินถ้วย Justice ราศีตุลได้ แล้วก็มีธาตุดินด้วยนะคะ ไพ่บอกว่ามีความสัมพันธ์ที่มันขยับมานะพวกคุณเพราะว่าพวกคุณอาจจะต้องยังต้องทำงานร่วมกันหรือต้องมีอะไรเชื่อมโยงกันความสัมพันธ์อาจจะอยู่ที่ทำงานเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยองค์กรเดียวกันนะคะทำงานที่มันใกล้เคียงกันก็ได้นะแต่ว่าความที่ชัดเจนขึ้นก็จริงแต่ว่าคนคนนั้นที่เขาเป็น The Emperor ตอนแรกตอนนี้เป็น King เหรียญนะเป็น King เหรียญก็ยังค่อยๆลดลงมาจากภาวะของ The Emperor คือ The Emperor คือดื้อสุดแล้วอะค่ะแต่ว่าอันเนี้ย King เหรียญเขาก็รู้สึกนะเขาก็ยังอยากที่จะถือคุณไว้ความสัมพันธ์ยังแบกกันไปนะยังแบกกันไปในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะมีความชัดเจนขึ้นบ้างนะคะมีความชัดเจนขึ้นบ้างแต่ว่าเขาก็ยังคงนิ่งเหมือนเดิมนะแสดงอารมณ์ที่ ออกมาบ้างแต่ไม่นิ่งเท่าเดิมอะ <laughs> มีความขยับเขยื้อนอะไรบ้างนะคะอ่อนลงบ้างนะคะมีความสัมพันธ์ที่ค่อยๆขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอะไรก็ค่อยปรับกันเนาะค่อยปรับค่อยเคลียร์ค่อยพูดกันนะคะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกดีต่อกันก็อย่าไปห่างกันมากนะคะอย่าไปห่างกันมากอย่าไปงอนกันบ่อยแล้วความรักมันจะจืดจางลงเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ มาดูว่าถ้าชาวราศี ชาวคนคุยคู่ของราศีสิงห์เนี่ยคนคุยของชาวราศีสิงห์บอกชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยคอยากบอกอะไรไหมคะกับชาวราศีสิงห์ค่ะ นะคะ ถ้าบอกชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยคนะคะ คุณอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ไหมคะ อ๋อยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะแต่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบภาวะของความอึดอัดนะคะอะไรที่มันคุณบอกว่าคุณชอบอะไรแบบสบายๆอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันอึดอัดบีบบังคับหรือชอบต้องเป็นตามกฎตามเกณฑ์ไปตลอดคุณไม่ชอบนะแหกกฎออกมาแล้วนี่นะถ้าอะไรที่อึดอัดหรือทำให้ไม่สบายใจนะคุณบอกเขาคุณอยากบอกว่าบอกกับชาวราศีสิงห์ว่าอย่าให้มันเยอะเกินนะชาว นะอย่าให้มันเยอะเกินรักกันแบบสบายๆนะรักกันแบบสบายๆไม่ชอบอะไรที่อึดอัดไม่ชอบอะไรที่มันต้องเป็นเหมือนทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะเขาบอกอย่างนี้นะไพ่บอกมาอย่างนี้นะคะทีนี้มาดูค่ะ มาดู ชาวราศีสิงห์ล่ะถ้าคุณบอกเขาได้หนึ่งประโยคชาวราศีสิงห์จะบอกหนึ่งประโยคอยากบอกอะไรคะ ชาวราศีสิงห์อยากบอกหนึ่งประโยคอยากบอกอะไรคะ นะ คุณที่คุณเป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณน่ะค่อนข้างให้ความสำคัญกับเขาอยากเจอเขาคุณก็เลยพยายาม ติดต่อหรือดึงหรือพยายามดึงให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเหมือนเมื่อกี้คนคุยบอกว่าไม่ชอบอึดอัดเห็นไหมคะเพราะชาวราศีสิงห์ก็ชอบแบบดึงไว้อะนะกระตุกไว้กระตุกไว้ค่ะประมาณว่า ก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีอยากเจออยากพูดอยากคุยนะแต่รู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันเป็นสีเทาอะนะมันยังไม่ชัดเจนพอนะจะขาวก็ไม่ขาวจะดำก็ไม่ดำมันไม่รู้เรื่องเลยแต่รู้ว่ามันออกมาเป็นแนวสีเทาเห็นไหมขาวปนดำเป็นเทานะฉะนั้นเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์ก็ต้องการที่มันชัดเจนไงนะต้องการที่มันชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของเราไปในทิศทางไหนนะรู้สึกว่ามีกันแต่ว่ามันก็ไม่คืบหน้าเห็นไหมมันไม่คืบหน้าไปไหนเพราะว่าม้าที่เนี้ยถูกน็อตล็อกไว้เนี่ยนะฉะนั้นน่ะมันรู้สึกว่าได้เป็นแค่เงาอะนะรู้สึกว่าเป็นสีเทาเป็นเงาอะก็เลยอยากได้ความชัดเจนนั่นคือชาวราศีสิงห์เขาบอกอะนะคะโอเคค่ะทีนี้มาดู ว่าขอไพ่แนะนำไพ่สรุปให้กับชาวราศีสิงห์คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะขอดูหน่อยว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์ไหมคะควรรู้ควรทราบอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไหมคะ ขอไพ่แนะนำค่ะชาวราศีสิงห์ควรรู้ควรทราบอะไรอีกไหมคะ8ถ้วยนะคะ10เหรียญ แล้วก็ควีนถือไม้ชาวราศีสิงห์นะคุณค่อนข้างให้ความสำคัญกับเขามากดูจากที่คุณถือนะถือเขาไว้นะรู้สึกถึงเขาเป็นครอบครัวนะมันก็เลยมีความน้อยเนื้อต่ำใจที่เวลาคุณให้เขาเยอะคุณให้ความรู้สึกไปเยอะแล้วเขาตอบแทนคุณมาด้วยความเงียบนะคุณก็เลยรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจฉะนั้นถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมานะเขาบอกคุณว่าชาวราศีสิงห์ตอนนี้คุณหันหน้าไปโฟกัสที่การงานการเงินด้วยดีไหมอย่าไปโฟกัสแต่เรื่องของความรักเมื่อขยับออกแล้วคุณหันหน้าไปโฟกัสที่งานเงินดีกว่าช่วงนี้การงานการเงินคุณอาจจะ สวนกระแสก็ได้โควิดเขาเงียบโควิดเขาเจอปัญหาคุณอาจจะดีก็ได้นะฉะนั้นนะโฟกัสไปที่ครอบครัวเราก็ได้การเงินค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะไปโฟกัสที่สิ่งนั้นจะดีไหมอย่างเงี้ยค่ะขอขยายอีกค่ะ เห็นไหมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนน่ะพลอยมองว่าบางคนบางคู่อ่ะคุณพร้อมที่จะยื่นให้เขาแต่เขาอาจจะ ยังไม่พร้อมที่จะเป็นอะไรที่มันชัดเจนก็ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะรับอย่างเดียว เขายังไม่พร้อมที่จะแชร์ ฉะนั้นคุณอาจจะต้องไปใส่ใจตัวเองแล้วก็ครอบครัวหรือการเงินของคุณดีกว่านะ ชาวราศีสิงห์ค่อยๆขยับนะ เพราะว่าคนบางคนเขาเองเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะต้องรับผิดชอบอะไร เขาเองอาจจะอยากเลือกอะไรก่อนนะ ฉะนั้นเขาคบเราระดับไหนนะ เขาคุยกับเราระดับไหน เขาคิดว่าเราเป็นตัวเลือก เราก็ควรให้ตัวเราเองนะ มีภาวะของการได้เลือกเหมือนกัน เมื่อเขายังไม่มั่นใจตัวเรา เราก็ไม่ต้องมั่นใจในตัวเขานะคะ ฉะนั้นหันไปโฟกัสที่การเงิน การงาน การเงินนะ น่าจะดีกว่านะ ชาวราศีสิงห์ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ก่อนออกไปฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีกับพลอยก็แอดไลน์มาได้นะ เรียนตัวต่อตัวนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ